เขาอยากพูดอยากบอกอะไรกับคุณ ในตอนนี้นะคะเขาบอกว่า ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะคะ เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์เขาอยากจะโยกย้ายมาอยู่กับคุณเขาอยากจะอยู่ใกล้ๆคุณตอนนี้เขารู้สึกเป็นทุกข์นะคะแล้วก็รู้สึกเศร้ามากๆในตอนนี้นะคะ ตัวเขาเหมือนกับว่า ได้มีใครบางคนนะคะที่อยู่ใกล้ตัวเขาหรือคนรู้จักเขา นะคะ คอยแบบยุยงปลุกปั่นนะคะในเรื่องราวของเขาและคุณนะคะแล้วเขาก็รู้สึกว่า ทำไมจะต้องมาพูดใส่ร้ายหรือมาพูดจาไม่ดีหรือพูด ปลุกปั่นนะคะพูดเสี้ยมอะไรต่างๆนะคะในเรื่องราวของคุณไปในทางที่ไม่ดี เป็นในทางที่เป็นลักษณะที่ว่า เฮ้ย อย่าคบเลยคนคนนี้เฮ้ย อย่าเอาเลยอย่าย้ายไปอยู่กับเขาเลย อย่าตกลงปรงใจกับเขาเลยอย่าใช้ชีวิตคู่กับเขาเลยอะไรประมาณนี้ซึ่งมันทำให้เขารู้สึกนอยแล้วก็รู้สึกไม่ดีมากๆรู้สึกแบบ เสียใจน้อยใจรู้สึกผิดหวังรู้สึกเป็นทุกข์นะคะ ในเรื่องราวเหล่านี้ที่เขาได้ได้ยินได้ฟังมาจากคนรอบข้างหรือคนรู้จัก นะคะเนี่ย มันเป็น สิ่งที่เขานะคะอยากจะพูดกับคุณนะคะว่า ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณในตอนนี้มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เห็นด้วยนะคะบางผู้บางคนนะคะแต่เขาเองนะคะก็ ยังไงแล้วเขาก็อยากอยากที่จะใช้ชีวิตกับคุณอยากที่จะตกลงปรงใจ ที่จะย้ายนะคะมาอยู่ใกล้ๆคุณนะคะหรืออยากจะให้คุณย้ายไปอยู่กับเขานะคะ แล้วสิ่งที่เขาอยากจะพูดอยากจะบอกหรือสิ่งที่อยู่ในใจเขาคืออะไรอีกมาดูกันนะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะคุณนะคะคือคนที่เขารักมากที่สุดคุณคือคนที่เขานะคะรู้สึกว่าเป็นเด็กน้อยนะคะ อ่าเป็นคนที่ อ่าบริสุทธิ์นะคะ เขารู้สึกว่าความรักระหว่างคุณและเขาเนี่ยมัน มันอบอุ่นน่ารักเขาอยากจะเดทกับคุณนะคะไม่ว่าปัญหาอะไรก็ตามนะคะที่เขาเผชิญอยู่ในตอนนี้นะคะบอกไว้บอกได้เลยนะคะว่า เดี๋ยวเขาจะเคลียร์ให้จบสิ้นนะคะ เขาไม่สนใจนะคะในเรื่องราวของคนอื่นๆนะคะที่ดู แล้วไม่สนับสนุนความรัก ของเขาและคุณนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขอขยายไพ่ต่อนิดนึงขอใบนี้นะคะ มาจับไพ่สดๆกันเลยเนาะ ไม่ว่าจะยังไงเขาก็ไม่ยอมที่จะแยกทางนะคะอาจารย์แม่เปิดไพ่นะคะ ขยายออกมาอีกสามใบนะคะคุณนะคะและเขาคือคู่กันนะคะคุณคือความรักที่สวยงามคุณนะคะคือสิ่งที่ทำให้ความรักสุขงอมนะคะ ไพ่คู่ขึ้นมาสองใบนะคะไม่ว่าจะยังไงคนจะยุยงปลุกปั่นนะคะจะยุแย่อะไรยังไงหรือไม่เห็นด้วยกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็ตามนะคะหรือต่อให้เขามีปัญหามีภาระอะไรก็ตามที่ต้องแบกที่ต้องดูแลรับผิดชอบยังไงก็ตามถ้าไพ่คู่ขึ้นมาสองใบขนาดนี้นะคะบอกได้เลยว่ายังไงเสียแล้วนะคะเขาก็จะรักคุณเขาก็จะ เลือกนะคะที่จะ อยู่กับคุณอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันหรือเลือกที่จะมาเดทกับคุณนะคะเพราะคุณคือความสุข คุณคือความสดใสคุณคือความรักที่บริสุทธิ์ใจของเขานั่นเองนะคะ บอกไว้เลยว่าไม่ว่าจะยังไงนะคะเขาจะเดินทางมาหาคุณแล้วก็เขานะคะมีโอกาสมากๆเลยนะคะที่จะเดินทาง มา อาจจะชักชวนคุณโยกย้ายไปอยู่เขาหรือเขาเองนะคะอาจจะเดินทาง โยกย้ายนะคะที่อยู่หรือที่ทำงานเพื่อที่จะมาอยู่ใกล้ๆคุณนั่นเองนะคะเขารักคุณมากๆคุณคือคนรักของเขานั่นเองนะคะน้องรับพลังงานดีๆในเช้าวันนี้กันไปเลยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ